แล้วมาขี้ตมพูดใจเจ้าเลยวู้แน่ ไล่แห้งไว้รุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ใส่
ไปแล้วไปแล้ว
เลยไปเลย
แน่
แม่
แน่
นั่ง อะไรนี่
นั่นเห็นบ่
ลูกไปไว้
น่ะดูไพ่ว่ะเห็นบ่เห็นบ่ตัวเออ เฮ็ดขี้ได้หลายตัว
ได้
ขี้ได้ก็โตแห้ง
อ่ะชุจ้าก่อนนะชุจ้าป้าลุงก่อน
เอ อตาดีน้อยอ่ะ
จ้าจ้า
อะไรเนาะ
เห็นบ่
เพิ่นน่ะ
เฮ้ย
<laughs> คนอยู่แต่ละแม่
หาหักแพง
เออ
ป้าไปแล้ว ป้ามุนไปป้าแล้ว อ่ะลงนะแม่อ่ะ
ไปลงเกียร์ขาวไปตู้ไป
ไปล่ะไป
ไปนะแม่
ลงนำไปเท่าไปกัน
แม่อยู่
ยิ่งเดียวมันป้าอยู่ป้าไปป้าอยู่
ไปเท่าก็นักดูเปรียวฉัน
อยู่คนเดียว
ไอ้หมดคืนหมดแจงมาเลย
อ่ะลูกหลานเล่นใช่ไหมตู้
ฮะ
อ่ะสบายดีเด้อทำไมตู้
ลูกหลานไม่ใช่ลูกหลานอยู่เฮือนหัว
เออ
อยู่เปรียวนี่แหละไปเฮ็ดให้เออ
อยู่ อยู่คนเดียว
เอา
อยู่เพื่อนคนเดียวบ่ทั้งประตูเพิ่นได้ค่ะ
อยู่เปรียวเนี่ยนะลูกก็พาลูกทมอนมา ผัวตายปะพอผัว
อืม บ่ได้มีลูกมีเต้าติ
ฮะ
มีลูกมีเต้าอยู่คนละเฮือนบ่
ลูกผู้ชายคนนึงหันได้มาเกี่ยวเขา
เอออันมาเนี่ยบ่
เออคนนึง
อยู่นำกันบ่
คนนึงอยู่เฮือนลูกหล่ะ
นาจี้นะนาจี้นะไม่ตั้งไว้
งานยังว่าพื้นนึกทุกข์หรือว่าเฮือนชิอยู่จนมาไม่
หาไปดูไป ไม่จี้ในเฮือนเบิ่งเบิ่งในนี่ไปในนี่น้อย
เอา
หักหมดแล้วได้เฮือนแม่เนี่ย
เอาเจ้าอยู่บ้านเดียวกันกับไอ้สแตลเนี่ยบ่
โอ้บ้านเดียวหันแหละ
เออ
บ้านเดียวหันแหละกับชายแต่หัน พอมันอยู่ในพุ่น
ไปจะไปไปไปแม่พาไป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 
อ๋ออยู่ในพุ่น
เออเห็นเฮือนหน่อยหัน หักหมดแล้วนะ การอยากวุ่นวายนะเขาว่าหักนะ อืม ผัวก็เชียร์พอผัว
พอตู้เพิ่นไปแต่หึงแล้วติ
ฮะ
พอตู้เพิ่นเสียแต่หึงแล้วบ่
โอ้ยสองสามปีเลยลูกเอ้ย้
โอ
ผลเสียหัน เอาอยู่ว่าอะไร เชียร์แล้ว ยังได้มาหันละ
แน่เนาะ
ทุกก็ทุกเลลาเลยทุกโมงทุกเนี่ยใครนี่ทุกเลลาลูกเอ้ย
ถูกดีเหรอ <laughs> มันเป็นได้ก็ถูกดีเหรอใช่ไหมตุ
เอามันบ่มีนี่นะพี่ยังก็บ่มีนั่นนะจังหวัดทุก ควายก็บ่มีงัวก็บ่มีอยู่ไปซื่อนี่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อค่ะ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
น้าก็ให้เดียวหันกินเพียงด้วย ไม่เพียง
อืม เฮ็ดได้ซะเนาะ สู้ไปแหละตู้เอ้ย
เพิ่นสิอยู่ก็จนบ่มีนี่ โมเก็บเงินยำในลาการในคอยบดบ่มีพอเก็บเพิ่นไปหารับจ้างมานี่ มันก็บ่ได้ไปหรอกเอ้ยเฮ็ดไดขอบใจได้อลูก
โดยโดย
ไปเกี่ยวเขาก่อน
อ่ะสู้สู้ไปตู้
ฮะ
สู้ไม่แต่สู้อย่างเดียว
เอาเออบ่ไปจักเฮ็ดไดลูกเอ้ย
แม่น
ทุกข์แล้วได้คอยได้ เขาคิดว่า
โดย
เขาหันสะพาดบ้านอื่นได้เขาว่าบัดคอยเด้ทุกข์บ่มีผู้ชายนี่
ถูก <laughs> และลูกเต้าใหญ่ไปสบายหรอกเขาฮะ
ว่าแล่มือนั่น ฮะ
เดี๋ยวถ่าลูกเต้าใหญ่เพื่อแหละสบาย
ได้บ่ลูกเอ้ย
จะหน่อยเขาก็ใหญ่
ทางบอกตื่นของเขาละ
เรื่องมึงลายของน่ะ
แม่ไปตู้แล้วจม ทุกข์อีนี้แหละวะ หมูทุกข์ยังพอว่ามีอยู่ไม่กินแต่เราทุกข์อีนี้ดอ โอ้ โดย เดี๋ยวเนาะให้พี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากนี่ ทุกข์ยากปากมอง เอา อยากกินก็อยากกินบ้านนี่ อ้าว เมื่อกี้นี่ Mẹน้องเปลล์สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะบ่นอนลืมเดี๋ยวได้แม่พี่น้องเอ้ย กับสบายดีและสวัสดีเด้อสาวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะในว่าอยู่ทางในและต่างประเทศกันดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹน้องเปลล์คือเก่าเนาะให้พี่น้องเอ้ย และมื้อนี้ก็ถ่ายทำบรรยากาศ หลานน้อยมาเพื่อน เอื้อยใบปะเบิดแล้ว ทางเนเน่ก็นอนให้พี่น้องเอ้ยสงสัยสิบ่สบายทางนั้นก็ได้ กินกระแดมลงไปแล้วก็ซึมบาดซึมแล้วก็รับเลยให้พี่น้องเอ้ย เหลือสาวน้อยผู้เดียวบัดนี้สองสาวแล้วก็ไปกับป้าเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่อยู่ แซ่บเบิ่ง แซ่บบ่ เอ้า นมบนท่านยกขึ้นกระโดดเป็นบาดเลย ไปเอาผ้าไปไปเอาผ้ามานอนไป เอาผ้ามานอนไปดูไป ไปดึงผ้ามาปูนอนไป เนี่ยแม่ถูแม่จ้าก็ไว้เนี่ยเอาถูเฮือนอยู่ค่ะ ถูถูถู ถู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  ถูเฮือนถูเฮือน ตรงนี้เฮ้ยตีก้นขี่อย่างนี้คุณน่ะแจกแจกไปเลย อยู่โอ้ยท่ายางอ่ะหน้าเป็ดน้อยเอ้ย เป็ดกลับกลับ ไปแล้วให้พี่น้องขับไปข้างในเลยถูกกุ๊บถูกกุ๊บ เอาใส่หัวอยู่ ว้ากุ๊บคือขักแทะมึงค่ะ คือเน่นขึ้นหนาแทะคือสิบเพง่ายเนาะแบบนี้เนาะ โอ้ ผ่านขาดก็ซื้อมาใส่ใหม่ได้แน่นี่ เออ ยับขาพี่เด้อเดี๋ยวตกเด้อ หันหน้ามาพี่ลูก อยู่ หันหน้ามาพี่ เออ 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 เออจับขาจับขาอวยว่าเฮ้ยเออ นะ เฮ็ดเด้อ มึงแน่ท้องนะ ท้องช้ำตาดีนะท้องนะ เออ ท้องอะนะเป็ดอยู่ ท้องนะเป็ดอยู่ อันยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวาน เอ้ยดื่มแต่ยิ้มหวาน มินตดมินตด มินตดพอเลย มินตดพอนี่เลย มินตดนี่เลยมินตดมินตด เฮีย เฮ้ย เฮ้ย น่าดื้อ แน่ เฮ้ย เฮ้ย ดูสิ ใครมา ใครมา หืม ใครมา ฮะ น้ำบ่ เอานี่ก็ได้ ผู้หันบ่ได้แบกลงบ่ผู้ เออ หาแม่เจาะ เฮ้ยเพิ่นว่าน้ำ เอ้า เฮ้ย เด้ป่ามาเลยอยู่ป่ามาได้อยู่ ป่าเลย เร็วป่ามาเร็วป่ามาเร็ว
เนียนเนียนเลย
ป่ามาเร็ว เอาไปเร็วป่าเลยเอา เฮ็ด เฮ็ดโอ้จับกุบไปเลย อืม เอาเอา เอาป้าสาว
คือบ่ย่างเข้ามาในพี่ลูก เข้ามาในพี่ไปเร็ว
อ่าสบายดีลูก
อ่าเนี่ย
กินแต่แนวหวานเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮ้ยจะได้ป้าป้า
ถุงเท้าถุงเท้าซื้อให้แล้วให้พี่น้องเลย
ไอ้มันเฮีย
ฮะ
แต่มันเฮีย
แล้วมันเฮีย
เอาว่าก็
กินแต่แนวแขวเหียดเนาะเอ้ย
เจ๊
ถุงเท้าก็ซื้อให้ตามสัญญา <laughs> ใส่ถุงเท้าใหญ่ข้างเดียวย่างว่าทับที่ น้องได้เบลไว้บ้างน้องได้ลูก
ป้าว่าเลยขั้นแขนมันเปียกผม ใช่หวีนั่นนี่
บ่เป็น
หวีน้อยนะ
บ่มี
ตาย ถ้าเรานั่งในก็ลูก นั่งนี่แท้
อยากกินก็เต้นเอาลูกเต้นเอาเต้นกินตึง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  ขอเอ้ยขอเอ้ย คำอยากกินยังก็ ขออยู่ให้แหละบ่ให้กินกัน บ่ได้ให้พี่น้องเอ้ยซูซี่อยู่ ดีใจเฮ็ดดีใจเฮ็ดดีใจ ดีใจได้ไร เฮ็ดดีใจอยู่ งงมาอีก <laughs> คือสิย่างหนีแล้วย่างกลับมาอีก ไปแล้วเฮ็ดอยู่บ่ได้ฮอดจะได้หั่นนะ
เดี๋ยวมา มา เดี๋ยวบ่
ผู้เพิ่นอยากก็อยาก ใช่ป่าน่ะ
ผ่านอยู่
ด่า อะไรก็จะกินนี่ละติดคอน่ะ อืม <laughs> เห็นยากนังจะคือเนาะอื้อบ่ได้คือ พี่ยาพาน้องมาพี่เวล เดี๋ยวเอ้ยฮะ
แดดที่ชูมือ
เอาที่จะมือแล้ว เดี๋ยวพาน้องมาพี่ลูก
บ้านนี่ก็ว่าไม่ได้แดดปานใดเลย
พาน้องมานั่ง โอ้ตัวอยู่ในเฮือนเนาะบ่ได้ปานใดแล้วอ่ะ
บ่ อยู่นอกแล้วอ่ะเลยอยู่ในเรือน
นอนอยู่ ผูกเกี่ยวข้าวติ <laughs> ลงไปนั่งพอได้ลูกนั่งแป้นพอได้
ว่านี่อยู่นอกเลยอยู่ในเรือนปานใดแหละ ปวดแข้งปวดขาให้อยู่นี่
อืมกินแต่แนวหวาน เดี๋ยวไปล้างมือไปเหนียวเด้ ล้างมือเลย
ในท้องใช่ไหม ยังไม่ถ่ายค่ะ
ยังไม่ถ่ายบ่ พองป่องแล้วจ้ะ คนไม่ถ่ายใช่พองป่องแล้ว ตกบันไดเด้อเด้อ ถีบลงขยะลูก ถีบลงหันแม่ก็กวดคือเก่า
ให้ประมาณหรอกแต่เรื่อง
อยู่ในหันแล้ว เด้อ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 เด็กหน่อยเด้อ ดังกันเด้อ
สิไปใส่เด้ น่านั่งน้องนี่อันนี้ไม่เปิดเด้อเด้อเด้อ เอาพอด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 แบบนี้พอด ไม่พอใจดึกก็ได้
พ่อนเคยเบียวพ่อนเคยเบียวอยู่
พอดเนี่ย อยู่พอดในป้าเบิ่งอยู่ค่ะ
คนพ่อนมาเป็น
มันอยู่ มันไปเองมันได้อ้ยู่
โอ ยเนาะ มันกระโดดเปงมันก็ได้อยู่นี่แหละ พอดพอดพอด
นี่ค่ะคนนั่ง หาเกิดไปแล้วนี่เด้อ จับให้ จับให้ป้าใส่นี่ อันนี้ใส่นี่
ใส่เองที่ละลูกนั่งลง นั่งลงใส่เอง
ใส่นี่
นั่งลงจ้ะนะ
เอาใส่เองนะใส่รถใส่รถใส่ตีนนี่ใส่ตีนนั่งลง
ใส่เองใส่เอง ลงนั่งลงลูก นั่งลงกันใส่เอง
เจ้ามานี่ฮะเกิดออกลงมา
เอาใส่ใส่แบบนี้
เดี๋ยวยอตีนเลย
ใส่ลูกใส่ เออนั่งลงสั้นแหละ
ยอตีเพิ่นได้
โอ้โห กเอาเกือบแล้วว่าย่อใส่ย่อตีนใช่ป่ะสะ โอ้ยเนาะ ชี้ลูกชี้ชี้เบิ่งเบิ่งป้าจะสอน นี่ จับเกือบใช่สิอ่ามือจะจับเกือบนี่เออง่ายบ่บัดนี้ ง่ายบ่ เออเอาลองเบิ่งข้างนี่บัดนี้ ใช่
ตีนนะตีนนะจับ
เบิ่งแน่ไว้พี่น้องเอ้ยลูกตาดีนี่ ยกตีนใส่เกือบ ใช่ชี้เบิ่งเบิ่งป้าจะบอกเบิ่งนางลง ได้บัดนี้ไปเด้อผม
ไม่ได้แม่กันเอานี่นะ ไปเป็นเลยลูกนั่งเหมาะแม่อีกว่า
มี มีแต่จะกระโดดอย่างเดียว
เอาหมูเด้งหมูเด้งเนี่ย เอาหมูเด้งหมูเด้งเนี่ย เยอะ เยอะ อย่าไปทางนั้นเด้อ
ไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยหมูเด้งหมูเด้งไปเลย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเห็ดเห็ดก็เอื่อยเถอะเด้อ ป้าว่าไม่ใช่เกือบแล้ว แม่เหี่ยวตีนจะฟ้องให้เกิดอ้ยู่แม่
โอ ยเนาะลูกตาดีเอ้ย
แม่
เอาเกิบย่อชะตีนนะวะลูกพระเจ้าตีนย่อชะเกิบ
แพ้ไม่ได้ก็ถือมา คนไหน มามาแม่จะให้มามาแม่จะให้มา โอ้ยจะอม แม่กับแม่
ยังบ่แล้วบ่ทั่วเนาะเกิบนี่เนาะ
อยู่ดิ เออคุณว่า เออ
เอามาใส่นี่ไว้
แม่โอ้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 
อยู่อยู่ อยู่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 
ครั้งนี้บ่ายเอฟซีผมบอกว่า เรียกน้อง เต็มเต็มหน่อยน้องยูริเอ็นบอกนะ
อยู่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 
เรียกยูเรียกน้องยูริเลย
ยูยูยู ยูนี่
ห้องไหนก็ห้องเถอะจักชื่ออยู่เลย
ยูยูยู
เห็นบ่หล่อมมาวานนี่ หล่อมเอ้ยหล่อมเอ้ยหันปับเลย
ให้จริงให้จริงไงชื่อแล้วก็มีสิ
เออ
ห้องอารมณ์อารมณ์
ยูยู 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 น่าสวยแห่ไป
เปิดเพิ่มมาไอเปิดภาพมาอยู่ไหหน้าค่ะพี่น้องเกลือแตกเกลือแตก เกลือครับ โอ้ ยอมไปพี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้หญ้าลาย เพิ่นบ่ได้มาให้คำตอบมันว่าสิแล้วหรือบ่ <laughs> คือสิบ่ได้หรือบ่ โอ้ สิบห้าคนรวมทั้งเจ้าหกสิบเจ็ดคน แต่แม่น้องเปลี่ยนใช้เบิ่งเนาะให้พี่น้องเด้อก็ว่าสิบ่แล้วเลย ปุ๊บเบิ่งเลย เนี่ยก็วันสิว่าบ่แล้วนะให้พี่น้องเบิ่งเลย หญ้าก็พูดว่าหญ้าดิ นี่หาตีก็พูดแต่ฮือ ว้าวชุดเด้งเลยผู้ กระโปดกระโพ โอ้ตะ โอ้คำว่าข่าวหน้าดำนี่แล้วแต่ถึงได้เนาะ ข่าวหน้าบ้านมันมีใหญ่สบายดีเด้อท่านนี่ <laughs> ปีหน้าแล้วว่าว่าด้านเพิ่มช่วยสิบ่อยากมาใกล้จังเนาะ
มาทั้งหมดแหละ
มาคือเก้าเหร
ยานยังหยาบ่
อย่านจังดิ เหยียบไปด้วยเลยเนาะ
บ่ยานนักหยายานแต่บ่แล้วนี่แหละ
ย่านแต่ว่าได้แม่นอยู่ เออน้าบอกเลยให้พี่น้องอย่าบริญาตได้ยันมาแล้ว ว่าให้ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเฮ็ดคักได้ป่ะเอ๊ะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดคักได้ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่น
อืม
<laughs> ปลอดภัยเลย โอ้ มีแต่คนผ่านเวียกผ่านงานมาหลายเนาะ ไปให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเกี่ยวข้าวต่อกันแล้วบ่แล้วมาลุ้นกันมื้อนี้ให้พี่น้องเอ้ยว่าสิแล้วหรือบ่แล้วมื้อนี้
ว่าเกี่ยวข่าวจ้างข่าวนี่ปุ๊บ
ฮะ จ้างผู้เฒ่าหรือคุ้มแม่นบ่ เพิ่น
บ่แล้วกับเพิ่นเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดงามบ่
วัยรุ่นนี่
<laughs> เพิ่นก็งามอยู่ ไป เดี๋ยวรอรุ่นกันเด้อให้พี่น้องว่าให้ได้สิแล้วหรือบ่เนาะ
เจอหมู่หลายพัก
ไปพี่น้องเอ้ย สรุปเกี่ยวข้าวแล้วให้พี่น้องเอ้ย ซอยกระดืบหลายคนว้าเด้อ กดสิผ่านไอ้ร้อนหญ้านั่นไปไล่ หญ้าก็หญ้าพลึกอีดอให้พี่น้องเพื่อขวัญกันดีๆดอ ฮ่า กระแตะกระแตะดูวะ
ว่าได้หนังมีคนโก้
ฮะ
คนโก้เลยนะเห็นเจ๊ก็มาเด้อ
ไรโป๊ เอ้าลดราคาวะ เอ้า จะลายละปะ รถแกเขานักมาน้องให้พี่น้อง อืม รถทางประตูเราค่าให้พี่น้องตีแปร แกเขาหลายพวกป้าขึ้นบ่ได้ อืม มันต้องขึ้นทางนั้นเนาะ ขึ้นทางนั้นเลยชี้ได้อยู่ <laughs> หาจับ ให้จมกระสอบข่าวลงเลย <laughs> เออ ตีนแปรวะเนาะ ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้อีกได้นี่ อ่าขึ้นขึ้นบ่ได้ ปุ๊บ ตีนก่อน มันขึ้นบ่ได้ดอกเนี่ยทางนี้มันลงคักดี ตินตินแปรข้างหนึ่งแล้ว อืม
ไปลังก็บ่ไปแล้วบัด ตั้มคนก็เขาแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยบ่ขึ้นซับ โอ้ นี่ไรก็บ่ขึ้น แน่ยกกระสอบข้าวโนดเชื่อเฮานี่บ่ขึ้นหรอก <laughs> โอ้ข่าวหนักเนาะ อืม ทำขึ้นทางนั้นจะขึ้นอยู่เนาะพ่อว่าขึ้นทางนั้น แม่น หาคนอันนี้บ่หาคนสุกบ่ โอ้เนาะเดี๋ยวมันสิเตะคนลงนี่เพราะว่าทางนี้มันสูง โหรถค่ะ
เอาขึ้นทางฟังพูด ที่วันนี้แพรขึ้นเลย
เออว่าตีนเราแปะ ตีนเราแปะ
เอาล่างขึ้นไปแล้ว
ไปไปพี่น้องไงงานนี้ต้องพึ่งวัยรุ่นอย่างเดียวงานนี้
ย่อเอาข้างนี้นะข้างนี้พี่นะ
เออ
มันอยู่ทางข้างนี้
หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยแล้วมาขีดตมพูดใจเจ้าเลยวู้แน่ ไล่แห้งวัยรุ่นไปพี่น้องไง
เอามาใส่กระสอบ
ป้าทูเหิน ตีนแปร <laughs> ยางแปรค่ะแกนี่ เดี๋ยวพ่อจะมาขึ้นดอกกันนี่
เห็นไหม เอากระสอบเปล่าเอาขี้ดินมาใส่อีกสอบหนึ่ง
เออ แล้วคือบ่ย่อกระสอบเข่าทางนึงมาทางมันบ่เปแห้งอ่ะอ้าวนี่ว่าสันนี่เออ อุ้ยเออ นี่นี่บ่
โตก็ไม่ได้ย่อขึ้นไปเลย
ไป ย่อพาเข่ากันไป กินข้าวกินน้ำถึงเมื่อ
ทำคือเก่า
ลาหมูคือเก่าให้ได้ให้ได้ใส่ <laughs> โอ้เนาะคิดว่าสิบ่ได้เอาได้มื้อนี้นะ โอ้สรุปแล้วก็แล้วให้พี่น้องเอ้ย พากันบุกอยู่ดี
เย็นมันจะพี่เบิดดอก
<coughs> หมดแล้ว <coughs> บ่ได้หายจ้ำเออ เออจักไปเบิ่งตู้เย็นมีว่ะมีมีบ่ได้ น้ำเย็นเบิด อ่ะโอเคแล้วให้พี่น้องแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันมาสิแล้วบ่บ่แล้วแล้วให้พี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็สิขอลากันเด้อให้พี่น้องขอบคุณขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะค่ะมาติดตามแนวส้มซองกับแม่น้องเปลวมาตลอด
นี่ไม่หลานนะ
สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีไหมลูก ให้ยังคิดสบายดี